สวัสดีค่ะ
บอสครับ
ลูกน้ำค่ะ
และสำหรับวันนี้เราสองคนก็มากันที่นครสวรรค์
ใช่ตอนนี้เราเพิ่งเสร็จงานจากวัด
หลวงพ่อเดิม
หนองโพ
หลวงพ่อเดิม
งาน
วัดหลวงพ่อเดิม
งานวัดหนองโพ
งานหลวงพ่อเดิม
ใช่แต่งานหลวงพ่อเดิม อ่ะงงและสรุปวัดหนองโพหรือวัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
ค่ะ โอเค วัดหนองโพ
ใช่ วันนี้ก็สนุกมาก
ใช่มีแฟนๆให้การตอบรับดีมาก มีคนมาขอถ่ายรูปเยอะมาก
แฟนคลับมาเยอะด้วยมีป้ายไฟด้วย
ใช่เรามีป้ายไฟมาด้วยจ้างมาคนละสองร้อยก็คุ้มค่าเดินทางแล้วแหละ
<laughs> ครับผมก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจเรา
ใช
ไม่ว่าจะมาหรือไม่มาใช่ไหมใช่ก็
่ เรารับรู้ได้ถึงทุกกำลังใจตอนนี้อาจจะพูดช้า ด้วยเหตุว่าสมองจะไม่ค่อยสั่งการแล้ว
ตีสองครึ่งแล้ว
ตีสองครึ่งแล้วล่ะ แล้วก็อิ่มด้วยเพิ่งกินข้าวต้มร้านตรงนี้มา
<laughs> ครับผม ใช่ ครับผมก็มาทักทายพี่น้องทุกคนก็อยากจะ
ใช่ ไว้ว่างๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในเพจเนาะ
เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นในเพจแน่นอน
เอ อ
ติดตามในเพจด้วย
เกมกดนะ ก็ไปซื้อกันเอา
ใช่ <laughs> มีของรางวัลด้วย
ใช่ เดี๋ยวมีของรางวัล
ล่าสุดมีคนได้แล้ว
ใช่ล่าสุดน้องน้องน้องดา
ได้แล้วด้วย
น้องดาโดฟินก็แสดงความยินดีด้วย น้องดาเป็นผู้โชคดีที่เล่นเกมตอนช่วงปีใหม่ของบอสน้ำนะคะ
ใช่ครับผม ถูกต้อง
แล้วก็ตอบคำถามมาได้ตรงใจเราสองคนที่สุดก็เลยได้ของรางวัลจากมือเราสองคนไปเลยยินดีด้วย
เย้และเกมต่อไปจะเป็นอะไรติดตามกันต่อไปด้วย
ใช่ เกมต่อไปจะเป็นเกมปีนต้นมะพร้าวใครปีนเร็วสุดชนะ
ใช่จะบ้าเหรอ <laughs> ครับผมก็อยากมาบอกทุกคนว่าคิดถึงเหมือนเดิมครับ
ใช่คิดถึงเหมือนกันนะคะ ไว้เจอกัน
ฝากติดตามต่อไปด้วย
ใช่ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ คิดถึงนะ ไม่ค่อยได้เข้าไปแต่ว่าก็คิดถึงเหมือนเดิมเลย
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
นะ